สวัสดีครับ ผมแพทจาก A-KLASS Auto นะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ผมเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้าในวันพรุ่งนี้ฮะรุ่นนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เราไม่ค่อยได้ทำมากนักนะครับเพราะจริงๆแล้วโจทย์ของลูกค้าเนี่ยอยากได้หลังคาที่โปร่งๆนั่งสบายนะครับแล้วสามารถเข้าไปยืนในรถได้นะครับจริงๆมันคล้ายๆกับรุ่น Standard Series ที่ A-Class เคยทำนะฮะวันนี้ผมจะพาไปชมภายในที่เป็นสีเทาพิเศษแบบ Nappa รวมไปถึงเบาะนั่งห้องโดยสารที่เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับเดี๋ยวไปชมนะฮะรายละเอียดและการตกแต่งภายในกันครับ และตอนนี้ฮะผมนั่งอยู่ในรุ่น Standard Series ของ A-Klass Auto นะฮะกับชุดหลังคาชุดนี้นะฮะที่เน้นความโปร่งสบายนะฮะเน้นระยะ headroom เป็นหลักเลยนะฮะเดินไฟ Ambient Light ด้านข้างให้มีความสวยงามดูมินิมอลมินิมอลนะฮะดังนั้นเนี่ยรุ่นนี้อาจจะตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่ชอบความโปร่งสบายของหลังคาแต่อย่าลืมนะฮะแนะนำให้ทำแอร์ด้วยอย่างคันนี้เรามีระบบแอร์ Microbus ให้เดินรางแอร์ให้ 3 รางให้เรียบร้อยนะฮะดังนั้นเรื่องความเย็นความสะดวกสบายความโปร่งต้องรุ่นนี้เลยฮะกับ Standard Series ครับ นอกเหนือจากจุดเด่นของหลังคาที่สูงโปร่งระบบแอร์ที่เย็นสบายแล้วเนี่ยก็เป็นเบาะคู่หน้าห้องโดยสารนะครับที่เน้นเรื่องของความสะดวกสบายอย่างเบาะไฟฟ้านะฮะตัวนี้เราเลือกใช้เบาะเย็บลายแบบ Alphard Classic นะครับจริงๆตัวนี้ก็มีความสวยงามเป็นเบาะนำเข้าจากประเทศจีนนะฮะตัวเบาะเองเนี่ยมีความสวยงามนะฮะหัวหมอนจะเป็นแบบสไตล์มิกกี้เมาส์ฮะไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับเป็นหนังแบบสไตล์ Nappa นะครับหนังดีมากนั่งสบายเบาะตัวใหญ่นะครับมีเข็มขัดแบบออโต้ให้เรียบร้อยนะครับที่สำคัญนะครับมีช่องที่ชาร์จแบบ Wireless Charger บริเวณด้านขวาของเก้าอี้ด้วยนะฮะส่วนของปุ่มปรับไฟฟ้าของเบาะนะฮะจะอยู่บริเวณเท้าแขนเปิดขึ้นมาแบบนี้นะครับก็จะเห็นในส่วนของปุ่มปรับนะฮะก็จะมีปรับพนักนะฮะ ปรับเอนนอนนะครับอันนี้นะครับเป็นไฟฟ้านะครับเดินหน้าไฟฟ้าครับ ถอยหลังครับ นะฮะ ใช้รองน่องไฟฟ้าครับ กดค้างจนอยู่ในตำแหน่งที่เราชอบแล้วก็ปล่อยได้นะครับเก็บรองน่องครับ กดแช่ไว้จนเก็บไปสุดแล้วก็ปล่อยได้เลยครับแล้วก็ปุ่มที่ปรับอยู่มาในโหมดของตำแหน่งเบาะเดิมนะเดินหน้าสุดของเบาะก็กดปุ่มนี้เบาะทั้ง2ตัวจะอยู่ในตำแหน่งหน้าสุดเลยทำให้สามารถเข้าออกได้อย่างสะดวกสบายนะครับแล้วยังมีปุ่มปรับของเป็นแอร์ lumbar นะครับกดตรงกลางนะครับเพื่อให้แอร์ lumbar ทำงานนะครับ แล้วก็กดปิดครับ นะฮะเราสามารถ set Memory Seat ได้ว่าผู้นั่งตรงนี้อาจจะมี2คนก็เซตในตำแหน่งที่ชอบแล้วกดคำว่าเซตยังมีโหมดปรับเบาลมเย็นและก็ลมร้อนจากบริเวณเบาะนะครับในส่วนของเบาะแถว2ในห้องโดยสารนะครับก็จะเย็บลายเดียวกับเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับมีความสวยงามนะครับเป็นหัวหมอนแบบสไตล์มิกกี้เมาส์เหมือนกันนะครับอันนี้เราเป็นเข็มขัดแบบออโต้ให้ในรุ่นนี้นะครับก็นั่งสบายนะครับจะนั่งเบาะตัวเดียว หรือจะนั่งเบาะตัวคู่นะฮะก็ให้ความสะดวกสบายเช่นกันนะครับแถวสุดท้ายครับจะวางบนรางสไลด์ที่พื้นยาว 90 เซนนะครับตัวรางสไลด์มีความยาว 90 เซนตัวเบาะก็เย็บลายเดียวกับเบาะแถวที่ 1 และแถวที่ 2 นะครับ การติดตั้งกล้อง 360 รอบคันนะครับพร้อมจอ Android ขนาด 10 นิ้วตรงรุ่นเป็น High Spec นะครับรุ่นนี้เป็นของ Data System นะฮะผมว่ามันมีความจำเป็นมากสำหรับรถขนาดใหญ่นะฮะตัวระบบกล้อง 360 จะช่วยในเรื่องของการขับขี่ แล้วก็สิ่งกีดขวางต่างๆ ที่เราสามารถมองเห็นได้ทุกครั้งที่เราเปิดไฟเลี้ยวหรือเข้าเกียร์ถอยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรามีการติดตั้งตัวจอ Android และกล้อง 360 ในรถรุ่นนี้ด้วย อีกทั้งนะครับตัวกล้อง 360 ตัวนี้เนี่ยยังสามารถบันทึกได้แบบเรียลไทม์ผ่านแฟลชไดรฟ์นะครับผมแนะนำครับจริงๆ รถขนาดนี้ควรจะมีจอ Android ดีๆ ไว้สักตัวนะฮะแล้วกล้อง 360 ที่มีความคมชัด มีความละเอียดระดับ 2K ไว้นะฮะลูกค้าที่สนใจนะครับสามารถโทรสอบถามผมได้นะครับที่ A-KLASS Auto โทรเบอร์ 0991859777 ได้นะครับโชว์รูมตั้งอยู่บนถนนหทัยราษฎร์นะครับเราจำหน่ายรถตู้พร้อมแต่งนะครับแบบครบครันตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นจนถึงรุ่นพรีเมียมเลยนะครับเราพบกันที่โชว์รูม A-KLASS Auto ครับ สวัสดีครับ